มาดูฐานศิลปะนะครับ
หมู่นุเสียปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค หมู่ต่อไปค่ะตัวแทนค่ะ มาลูกมาเร็วๆส่งตัวแทนออกมา เอาผู้หญิงหักคะแนนนี่หักคะแนน ผู้หญิงนั่นแหละลูกนี่นาลีมา
ไม่ใช่ว่า มันออกไปหอดบ้าน
แสดงเลยค่ะ
ออกไม่ทางมัน
อะไรคะ
เปิด
งู
อ๋อออกท่าศิลปะให้ทายนะครับให้ทาย
ต่อไปต่อไป ไป
มาดู
ให้เพื่อนทาย
จะทำท่าอะไร
ได้คะแนนนะ ห้ามซ้ำห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
ไม่ใช่ไก่เอาอะไรทีนี้เอา
เอาเนี่ยมันมีอะไร ปลา อะไรคะ ปลา ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม มีใครต้องการน้ำไหมลูก
บอครับ
ต้องการน้ำไหมคะ
ผมครับ
ผมครับ
ยังเหลืออีกไกลอยู่นะครับยังเหลืออีกไกลอยู่ยังไม่ถึงครึ่งทางสู้ๆลูกเสือสู้ๆ
ครับ
ดีนะดีนะอากาศร้อนไหมวันนี้
ค่ะ
ร้อนแต่ยังพอสู้เนาะ ลูกเสือปีนี้ถือว่ามีแต่คนหล่อๆนะครับนี่ รู้สึกว่าหมู่นี้เจอกันฐานอะไรนะฐานชิมรสอยู่ด้วยเนาะนี่ ใช่ไหม
สามให้หมู่ละหนึ่ง อ๋อให้ทุกหมู่บ่
หมู่ศิลปะนะครับนี่ถือว่า ให้นักเรียนแสดงท่าทางและทายนะครับ
มีใครจะเอาน้ำอีกไหมคะ ใครจะเอาน้ำไหม บ่เมื่อยบ่
เจอกันต่อไปครับฐานต่อไปครับ